สวัสดีค่ะ มาม่าเองค่ะ มาพบกับมาม่ากันเป็นประจำเหมือนเช่นเดิมกันอีกแล้วนะคะ วันนี้มาม่าจะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูหมูสะเต๊ะกันอีกแล้วค่ะ แต่วันนี้มาม่าจะมาแจกสูตรวิธีการทำน้ำจิ้มหมูสะเต๊ะอีกสูตรหนึ่งนะคะ น้ำจิ้มหมูสะเต๊ะสูตรที่มาม่าจะมาแชร์วันนี้ก็ดีงามมากๆค่ะ เป็นสูตรที่อร่อยลงตัวแล้วก็มีความหอมมันขั้นสุดเลยนะคะ แล้วก็สูตรในการหมักหมูสะเต๊ะของเรานะคะ ก็มีความนุ่มหอมอร่อยกำลังดีเลยค่ะ คือว่าแทบละลายในปากเลยนะคะ เมนูนี้น่าจะเป็นอีกเมนูหนึ่งนะคะ ที่คนไทยในต่างแดนนะคะ ชอบทานกันค่ะ แต่ว่าหาทานได้ยากนะคะ ที่สำคัญเลยนะคะ ก็ซื้อเขาทานนะคะ ค่อนข้างจะแพงเลยค่ะ ในเศรษฐกิจช่วงนี้นะคะ ยังไงนะคะ เดี๋ยวมาม่าจะมาแชร์สูตรวิธีการทำกันค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ก็คือวิธีการเลือกเนื้อหมูนะคะ ให้เลือกเป็นเนื้อหมูสันนอกค่ะ เลือกดูนะคะ เอาที่แบบนิ่มๆหน่อยนะคะ เวลาหมักผสมเสร็จเรียบร้อยแล้ว เขาจะได้นุ่มๆค่ะ ไม่เหนียวแล้วก็ไม่แข็งค่ะ จากนั้นให้หั่นออกมาเป็นชิ้นประมาณนี้นะคะ เราจะเห็นว่าเนื้อหมูเนี่ยเขาจะเป็นชิ้นหนาๆประมาณนี้ค่ะ เราก็จะหั่นแบ่งครึ่งนะคะ เราก็จะได้ขนาดของชิ้นที่เราจะนำมาเสียบไม้เนี่ยเป็นชิ้นที่กำลังดีค่ะ หลังจากหั่นแบ่งครึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ให้หั่นเป็นชิ้นบางๆค่ะ ความหนาอยู่ที่ประมาณ สองถึงสาม มิลลิเมตรค่ะ อย่าหั่นให้บางเกินไปหรือว่าหนาเกินไปนะคะ ถ้าเราหั่นประมาณนี้นะคะ ก็จะได้ความหนากำลังดีค่ะ เสียบไม้แล้วก็ย่างสุกได้ง่ายด้วยค่ะ ส่วนผสมในการหมักหมูนะคะ มาม่าจะใช้เป็นนมข้นจืดอยู่ที่ สามร้อย มิลลิลิตร ตามด้วยเกลือป่นค่ะ อยู่ที่ หนึ่ง ช้อนชา แล้วก็ซีอิ๊วขาว สอง ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย สอง ช้อนโต๊ะ ผงขมิ้น หนึ่ง ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ผงกะหรี่นะคะ อีก สอง ช้อนโต๊ะครึ่งค่ะ จากนั้นก็คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ ในขั้นตอนนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถชิมรสชาติเอาตามความชอบได้เลยนะคะ จากนั้นเราจะนำเนื้อหมูที่เราหั่นเตรียมเอาไว้นะคะ ใส่ลงไปคลุกผสมให้เข้ากันค่ะ มาม่าลืมบอกไปนะคะ เนื้อหมูที่เราใช้วันนี้นะคะ สูตรนี้ใช้ทั้งหมด หนึ่ง กิโลกรัม หรือว่า หนึ่งพัน กรัมนะคะ นวดผสมคลุกเคล้าไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าเนื้อหมูของเราเนี่ยจะซึมซับส่วนผสมของเรานะคะ จนแห้งได้ประมาณนี้นะคะ ก็ใช้ได้แล้วค่ะ ขั้นตอนต่อมามาม่าจะเติมน้ำมันพืชลงไปนะคะ เพื่อล็อกความชุ่มชื่นสักประมาณ สองถึงสาม ช้อนโต๊ะ เวลาเรานำไปย่างนะคะ เขาจะได้ดูไม่แห้งเกินไปค่ะ นวดผสมคลุกเคล้าจนเข้ากันดีแล้วนะคะ จากนั้นก็ ปิดเอาไว้นะคะ แล้วนำไปพักไว้ในตู้เย็นค่ะ เราจะหมักผสมทิ้งไว้สักประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง ขั้นตอนต่อมาเรามาเตรียมน้ำจิ้มนะคะ มาม่าจะใช้งาขาวนะคะ ลงไปคั่วในกระทะสักประมาณ สอง ช้อนโต๊ะค่ะ คั่วจนกว่างาขาวของเราเนี่ยจะส่งกลิ่นหอมนะคะ แล้วก็ได้สีน้ำตาลอ่อนๆนะคะ ได้ประมาณนี้ก็ใช้ได้ค่ะ นำใส่ครกนะคะ จากนั้นมาม่าจะนำสากนะคะ กดลงไปค่ะ แล้วก็วนๆแบบนี้นะคะ เพื่อให้งาขาวของเราเนี่ยแตกตัวค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็นำไปพักไว้ก่อนนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราไปทำน้ำจิ้มกันค่ะ มาม่าจะใช้เป็นพริกแกงมัสมั่นนะคะ อยู่ที่ สอง ช้อนโต๊ะ ตามด้วยกะทิค่ะ มาม่าจะใช้อยู่ที่ หนึ่ง กระป๋องนะคะ สี่ร้อย มิลลิลิตรค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นก็ยังไม่ต้องเปิดแก๊สนะคะ ให้เพื่อนๆ ใช้ตะหลิวหรือพายนะคะ บี้บี้ผสมเครื่องแกงกับ น้ำกะทิให้เข้ากันก่อนค่ะ เสร็จแล้วก็เพื่อนๆก็เปิดแก๊สได้เลยนะคะ ขั้นตอนต่อมาเราจะมาเริ่มปรุงกันค่ะ จะใช้เป็นน้ำตาลมะพร้าวนะคะ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม ตามด้วยเกลือป่นอีกครึ่งช้อนชาค่ะ จากนั้นก็คนผสมนะคะ จนกว่าน้ำตาลปี๊บจะละลายดีแล้วก็ส่วนผสมเข้ากันดีนะคะ พอส่วนผสมเริ่มเข้ากันดีนะคะ ก็จะเริ่มเดือดได้ประมาณนี้นะคะ จากนั้นเราจะมาปรุงเพิ่มอีกเล็กน้อยค่ะ ด้วยน้ำมะขามเปียกเข้มข้นนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะ มาม่าปรุงเท่านี้เองนะคะ รสชาติได้ประมาณนี้ก็พอใจแล้วค่ะ จากนั้นนะคะ เคล็ดลับความเข้มข้นหอมมันของมาม่าอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือเราจะใส่วิปปิ้งครีมลงไปค่ะ มาม่าจะใช้อยู่ที่ หนึ่งร้อย มิลลิลิตรนะคะ ตัววิปปิ้งครีมเนี่ยจะทำให้ซอสของเราเนี่ยมีความ นัวแล้วก็กลมกล่อมมากยิ่งขึ้นค่ะ คนส่วนผสมจนเข้ากันดีนะคะ จนเริ่มเดือดได้ประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะมาเติมงาขาวคั่วที่เราบดเอาไว้ลงไปค่ะ ที่เราคั่วเมื่อสักครู่ สอง ช้อนโต๊ะนะคะ มาม่าจะใส่ทั้งหมดเลยค่ะ ตามด้วยถั่วลิสงป่นค่ะ มาม่าใช้ทั้งหมดอยู่ที่ หนึ่งร้อย กรัม ในส่วนของถั่วลิสงนะคะ มาม่าก็จะป่นแบบละเอียดเลยนะคะ ตอนนี้นอกจากจะมีกลิ่นหอมของงาขาวคั่วแล้วนะคะ ก็ยังมีกลิ่นหอมของถั่วลิสงด้วยค่ะ กลิ่นเนี่ยหอมฟุ้งฟิ้งทั่วบ้านเลยนะคะ น้ำจิ้มสูตรนี้นะคะ มาม่ารับรองความอร่อยเลยค่ะ หอมมันเข้มข้นมากๆค่ะ แล้วก็จะไม่มีรสชาติเผ็ดนะคะ จะเป็นแบบ มันๆหอมๆนัวๆนะคะ หลังจากใส่ส่วนผสมเสร็จเรียบร้อยนะคะ เพื่อนๆก็เคี่ยวให้เดือดอีกสักประมาณ สองถึงสาม นาทีก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ พอพักจนเย็นแล้ว ส่วนผสมของเราก็จะมีความข้นขึ้นนะคะ ในระหว่างนี้นะคะ ให้นำไม้จิ้มหมูสะเต๊ะของเรานะคะ มาแช่น้ำเอาไว้ค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะมาทำการทำน้ำอาจาดกันต่อค่ะ ส่วนของน้ำอาจาดมาม่าจะใช้เป็นน้ำตาลทราย แปด ช้อนโต๊ะ เกลือ หนึ่ง ช้อนชา น้ำสะอาด เจ็ด ช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำส้มสายชู สิบ ช้อนโต๊ะ ให้เพื่อนๆนำตั้งไฟนะคะ คนส่วนผสมไปเรื่อยๆจนกว่าจะเดือดแล้วก็ละลายเข้ากันดีค่ะ จากนั้นก็ทำการปิดแก๊สแล้วก็พักไว้ให้เย็นสนิทนะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยใช้ได้แล้วค่ะ น้ำจิ้มอาจาดสูตรนี้ก็จะมีความกลมกล่อมกำลังดีนะคะ เอาไว้ทานคู่กับหมูสะเต๊ะของเราค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ หลังจากที่ครบ สาม ชั่วโมงค่ะ มาม่าก็จะนำหมูของเรานะคะออกมาค่ะ แล้วก็ทำการเสียบไม้ค่ะ เนื่องจากหมูของเราเนี่ยหั่นเป็นชิ้นๆไว้กำลังดีแบบนี้นะคะ ก็จะทำให้เราเสียบไม้ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ แบบนี้นะคะ ใช้ได้แล้วค่ะ เราก็จะทำการเสียบไม้นะคะ ต่อไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้มาม่าเสียบไม้ทั้งหมดนะคะ ได้เกิน หกสิบ ไม้นะคะ ได้เยอะมากๆเลยค่ะ จากนั้นเราก็จะไปทำการย่างกันเลยค่ะ ใช้ไฟอ่อนนะคะในการย่างค่ะ จัดเรียงหมูสะเต๊ะของเราลงย่างได้เลยนะคะ ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะ เราจะใช้เป็นน้ำกะทิค่ะ มาม่าจะใช้เป็นกะทิกระป๋องธรรมดาเลยนะคะ ผสมน้ำลงไปเล็กน้อยค่ะ เพื่อไม่ให้มีความเข้มข้นจนเกินไปนะคะ จากนั้นเราก็หลังจากที่เราย่างไปเหลืองด้านใดด้านหนึ่งแล้ว เราก็จะเอาน้ำกะทิของเราทาลงไปนะคะ ด้านบนแบบนี้ แล้วก็รอให้เซ็ตตัวสักครู่หนึ่งค่ะ เราก็ทำการพลิกกลับด้านนะคะ ก็จะทำให้หมูสะเต๊ะของเราเนี่ยทำออกมาแล้วนุ่มอร่อยชุ่มฉ่ำแล้วก็ไม่แห้งค่ะ พอพลิกกลับด้านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ทำการทาน้ำกะทิลงไปอีกด้านหนึ่งด้วยนะคะ ที่สำคัญมากๆอีกอย่างหนึ่งเลยนะคะ ก็คือการใช้ไฟในการย่างนะคะ อย่าให้แรงจนเกินไป แล้วก็อย่าให้อ่อนจนเกินไปค่ะ เราก็จะได้หมูสะเต๊ะที่ใช้เวลาไม่นานนะคะ ก็ย่างสุกเรียบร้อยแล้วค่ะ สีสันสวยงามน่ากินสุดๆเลยค่ะ หลังจากย่างหมูสะเต๊ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆดูนะคะ ค่อนข้างจะมีความฉ่ำๆนะคะ ไม่แห้งจนเกินไปค่ะ น่ากินสุดๆเลยค่ะ ในส่วนของน้ำจิ้มอาจาดนะคะ เราก็จะเติมหอมแดงแตงกวา พริกแดงจินดานะคะ แล้วก็มาม่าจะใช้เป็นฮอลลาปิโน่ค่ะ หั่นลงไปนะคะ แล้วก็ราดด้วยน้ำอาจาดของเราค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมทานนะคะ จะเสิร์ฟคู่กับน้ำจิ้ม หมูสะเต๊ะแบบนี้ค่ะ มาม่าลืมบอกไปนะคะ ในส่วนของเตาย่างนะคะ ถ้าหากเพื่อนๆสนใจอยากจะทำทานเองหรือว่าอยากได้เตาย่างนะคะ ช่วงนี้ซูเปอร์มาร์เก็ตวอลมาร์ทนะคะ เขามีลดราคานะคะ ราคาเตาย่างแบบนี้นะคะ มาม่าซื้อมาอยู่ที่ ยี่สิบ เหรียญค่ะ แล้วในส่วนของถ่านนะคะ ก็เหมือนถ่านบ้านเราเลยนะคะ เขียนว่าแรมนะคะนะมาม่าก็ซื้ออยู่ที่ ห้า เหรียญค่ะ มาม่าบอกไว้เผื่อเพื่อนๆท่านใดสนใจนะคะ มาม่าไม่ได้ประโยชน์หรือว่าส่วนลดใดๆจากวอลมาร์ทนะคะ ยังไงนะคะ ถ้าถูกใจคลิปนี้ มาม่าก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปต่อไปของมาม่าค่ะ สำหรับคลิปนี้มาม่าต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ